ครับวันนี้ ก็จะมาทดลองนวัตกรรมว่องไวนะครับจะเป็นเวอร์ชันสอง ซึ่งสามารถวัดแรงดันได้โดยที่ไม่ต้องปีนเสานะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวก็ทบทวนเรื่อง วัดกระแสแล้วก็ในการใช้งานอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็อันดับแรกเลย เปิด เจ้าตัว Wi-Fi ก่อนนะครับ โอเคก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ แล้วก็มาที่ตัว มือถือนะครับก็รับสัญญาณ Wi-Fi โอเคก็จะเป็นชื่อ ชื่อ Income นี่ครับ หลังจากที่ทำการเชื่อมต่อแล้วเนี่ย เราก็จะไปเปิดแอป แอป Income ตัวตัวนี้นะครับ โอเคนี่ก็จะได้ หน้าตามันไม่ค่อยชัดแสงสะท้อนอ่ะ
ย้อนย้อนแสง
ต่อไปครับเอ่อเป็นการตั้งค่า เป็นการวัดกระแสนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปวัดกระแสก่อนนะครับ เอ้า ครับเฟส A จะได้ เจ็ดจุดแปด แอมป์ ต่อไปครับเฟส B เฟส B ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ต่อไปครับเฟส C เฟส C ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับ โอเค ต่อไป เราก็จะทำการวัดแรงดัน กันเลยนะครับ โดยจะมี อุปกรณ์เสริม ก็จะมีตัวแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแรงสูงเอาไว้ติดกับกราว ไว้เทียบดินนะครับ ขั้นตอนในการ ติดก็เสียบบานาน่าแจ็คเอาไว้นะครับอ่าที่ช่อง แล้วก็ ปรับย่านเป็นวัดโวลต์นะครับ โอเค แล้วก็แขวนห่วงไว้ ครับแล้วก็ไปติดที่กราว
ยังไม่ติดเลย โอเค
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเฟส A ก่อนนะเฟสขอบนี้เลย
ย้อนแสงมาก
อ๋อโอ้ย้อนแสงมากเลย
สองสามสามหันมาด้านนี้ได้ไหมช่าง
สักเออหันมา
มันก็ไม่ไม่ได้มันย้อนแสงมาก เอาลงมาเปิดไฟได้ไหม
เออเอาลงมาเปิดไฟ โดยปกติจะว่าตอนกลางคืนนะมันจะเห็นชัด
เห็นไหมยิ่งเลี้ยวใหญ่ สองสามสาม
สองสามสาม
ไอ้นู้นไอ้นู้นมันย้อนแสงอยู่ต้องหันไปด้านไหน
อ๋อ
ใช่ครับนั่นนั่นไง
เห็นไม่ชัด หันทางนู้นเหรอ เอาเดี๋ยวเอาไหม